สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้ตอนปลาแพะตอนที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องว่า จูลี่ป่าหรือจูลี่แท้นะครับ กับจูลี่ปลอม ละกัน เอาอย่างนี้ละกัน หรือว่าตัว T-line นะครับ ที่ขายกันอยู่ในบ้านเราเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพาไปให้รู้จักกันนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง เนาะจะได้แยกกันถูกนะครับ อันนี้นะครับคือ จูลี่วายนะครับจูลี่แท้นะครับ corydoras จูลี่ตัวจริงนะครับ ก็ลายที่หัวนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ จุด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  ตัวนี้นะครับไตเนียเลตัสนะครับ หรือ T-line นะครับ หัวก็จะเป็นลายสมองนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็นี่คือที่มาของชื่อเขานะ เส้นข้างลำตัวนี้แหละครับ ก็จะมีเส้น ไอตัวลายอ่ะจะเหมือนเป็น3เส้นนะ ลองดูด้านข้างดีๆนะ อย่างเงี้ย แต่ถ้าตัว จูลี่มันจะดู มันก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่า มันจะไม่ชัด ไอ้เส้นล่างอ่ะมันจะไม่ชัดเท่า มันก็เลยไม่เป็น T-line นะครับ ไอ้นี่มันก็เลยเขาเรียกว่า T-line นะ ดูเผินๆว่าถ้าไม่สังเกตก็จะคิดว่ามันเป็นจูลี่ แล้วก็อีกจุดสังเกตนะครับ กระโดง ไอ้ล็อตนี้มันดูแล้วมันไม่แหลมเท่า มันมีบางล็อตเนี่ยจะกระโดงเห็นเลยว่าแหลมกว่าเยอะนะครับ เนี่ยหัวคนละเรื่องเลย เนี่ยหัวเป็นลายสมอง ตัวนี้ก็หัวเป็นจุดๆนะครับ ต่างกันนะครับ ดูไม่ยากนะครับถ้าเรามีตัวมาเปรียบเทียบอย่างเงี้ย ดูไม่ยากเนาะ ก็ไขปริศนาไปแล้วนะครับ ว่าดูกันยังไงเนาะ เห็นชัดๆอะว่ามันไม่เหมือนกันนะ เนี่ยไอเส้นล่างมันจะดูจางนะครับ แต่จูลี่ไม่แท้หรือทีลายเนี่ย เส้นล่างมันจะ ไม่จางเห็นไหม ลายมันจะเข้มกว่า แล้วก็ หัวเป็นลายหัวสมองเลยเนาะเนี่ยดูสิ ก็เลี้ยงรวมกันได้นะครับไม่เป็น ก็อยู่ด้วยกันนะ อยู่เป็นเพื่อนกันอย่างดีเลยนะ แต่จูลี่แท้ก็แพงกว่านะครับจูลี่ ไม่แท้หรือทีลายอย่างเงี้ยก็ถูกเพราะว่ามันมีปลาเพาะเนาะ ปลาเพาะอินโดปลาเพาะไทยอะไรเงี้ยเนาะมันก็ไม่แพงเนาะ แต่ที่ขายกันนี่ส่วนมากจะเป็นปลาเพาะอินโดนะครับ เขาเลี้ยงง่ายทั้งคู่นะครับเลี้ยงไม่ยากปลาแพะหน้าสั้นมันเลี้ยงง่ายอยู่แล้ว นะฮะ ก็เหมาะเป็นปลาแพะเริ่มต้นนะครับทั้งคู่เลยนะครับ แต่จูลี่ไม่แท้หรือทีลายอ่ะมันก็ราคามันก็หลักสิบไง แต่ตัวจูลี่แท้นะครับมันก็จะหลักร้อยนะครับ ก็จะแพงกว่าเนาะ อาจจะซื้อจูลี่10จูลี่ไม่แท้10ตัว ได้จูลี่แท้ตัวเดียวอะไรเงี้ยเนาะ ประมาณเนี้ยราคา หรืออาจจะสัก5ตัวอะไรเงี้ย แล้วแต่ไซส์นะบางทีแต่ถ้าไซส์เล็กๆจูลี่ก็ประมาณราคาประมาณนั้นแหละ10ตัวแล้วได้จูลี่แท้ตัวเดียว เนาะ ก็ไซส์เล็กๆอะเนาะ แต่ถ้าจูลี่ไม่แท้ตัวใหญ่ๆก็อาจจะราคาขึ้นหน่อยนะครับเพราะเขาเลี้ยงขุนมานาน บางทีเขาก็เป็นพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เขาปลดระวางนะครับเขาก็มาขายต่อ มันไม่ขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอามาขายต่อนะฮะ ก็เคยเจอบ้าง แล้วแต่นะครับแล้วแต่จังหวะนะครับ เพราะตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะมีเมื่อไหร่นะ ใครจะไปรู้ว่าเจ้าไหนเขาจะปลดระวาง มันก็เป็นเรื่องที่ตอบไม่ได้เนาะ ชุดนี้ก็เลี้ยงมา น่าจะหลายปีแล้วนะครับ ก็เลยโตมาขนาดนี้ แต่จูลี่แท้เป็นปลาจับนะครับ ปลามาจากแม่น้ำมาจากป่านะครับ มาจากอเมริกาใต้ก็มาตัวใหญ่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเห็นตัวเล็กนะครับ มาก็ไซส์นี้กันส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าพวก จูลี่ไม่แท้อย่างทีลายอย่างเงี้ย ส่วนมากจะที่ขายกันน่าจะไซส์เล็กกว่านี้นะ ไซส์นี้ก็มีบ้างแต่ว่าไม่บ่อยนะ แล้วก็ถ้าไซส์บิ๊กเบิ้มเลยอย่างเงี้ยหายากนะครับ ไซส์ที่บอกว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์ปลดระวางนั่นแหละ ก็ใหญ่กว่านี้เท่าหนึ่งนะ เคยเจอเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยเห็นหรอก มันต้องรอเขา ไม่เอาแล้วจริงๆเขาก็มาขายให้ร้านอะไรเงี้ย ปลดเนาะ แต่มันก็จะแก่หน่อยเนาะ ต้องทำใจไปนิดนึงว่ามันจะแก่นะครับ แต่ถ้า พวกตัวอย่างเงี้ยเราค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆเองก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เพราะแพะมันอยู่กับเราได้นานนะครับ ซื้อตัวเล็กมา แต่ตัวเล็กก็มีปัญหาเรื่องนึงคือบางคนเขาเลี้ยงไม่โตเนาะ ก็ต้อง ระวังเรื่องการให้อาหารนะครับ แล้วก็ขนาดตู้นะครับ ต้องสัมพันธ์กันนิดนึงนะฮะ ตู้เล็กเกินไปก็ไม่ค่อยดีเนาะ เอาจริง อย่างน้อยอ่ะเขาต้องตู้24นิ้ว แบบเนี้ย อย่างน้อยที่สุดนะ ต้องตู้24นิ้ว ต่ำกว่านี้ไม่แนะนำแล้วนะครับ ต่ำกว่านี้ก็เลี้ยงแค่ปิกมี่นะครับ กับพวกอาโบซัสพอนะครับ พวกนี้ไม่ค่อยแนะนำแล้วเนาะ ถ้าได้ตู้ประมาณ36นิ้วอะไรเงี้ย ก็กำลังดีนะครับ ปลาก็จะโตเร็วกว่าหน่อยนะ รักษาคุณภาพน้ำดีๆ ให้อาหาร บ่อยๆเนาะ ไม่ต้องให้เยอะนะ ให้เน้นว่าให้บ่อยๆ ปลาก็จะโตเร็วกว่านะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำประจำ ระบบกรองดีๆนะครับ ก็โอเคแล้ว อันนี้ก็รวมกันหลายชนิดนะ มันก็ไม่เป็นไรนะ มันก็อยู่ด้วยกันได้แหละ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ถ้าชอบปลาลายๆแนวๆนี้ก็มีพวก เลโอพาดัสนะครับ แล้วก็บอนดี้ตัวนะครับ ที่น่าเลี้ยงนะครับ แต่ราคาก็จะสูงขึ้นไปนะครับ ตัวที่เป็นแนวๆนี้เนาะ ก็จะเป็นลายเส้นข้างลำตัวลายยาวเนาะ แล้วก็ เป็นกระโดงดำ มีแต้มดำเนาะ แล้วก็เป็นลายๆอย่างเงี้ย ตัวก็สีออกเทาๆ แต่ไม่ได้เทาจัดเหมือนสเตอร์ไบนะฮะ ก็มี2ตัวเนาะที่น่าสนใจนะครับ แต่ราคาก็จะ เพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะเก็บแค่ตัว2ตัวอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเราประหยัด หรือถ้าเราป๋าจัดก็จัดซักฝูไปเลยนะครับ จบไป แต่ถ้าเราสายประหยัดเราก็เอามาปนแค่ตัว2ตัวก็พอ ไม่มีปัญหาอยู่กันได้นะครับ พอแพะนี่ต่างสปีชีส์กันมันก็ อยู่กันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ทำอะไรกันนะ มันก็ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไอ้นี่กัน ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ ก็จบหลักสูตรการแยกจูลี่แท้กับจูลี่ไม่แท้แล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เพราะว่า บางทีเราก็ สงสัยเนาะ ทำไม บางทีแบบถ้าเราไปเล่นพวกเพจฝรั่งพวกเว็บฝรั่งอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า ถ้าเราไปโชว์อย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าจูลี่อย่างเงี้ยบางที ฝรั่งบางคนก็มาบอกอ้าวของยูมันไม่ใช่จูลี่แท้นะของยูมันเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แต่จริงๆฝรั่งบางคนมันก็ยังไม่รู้เลย เอาจริงนะ แต่ก็รู้ไว้ก็ดีครับไว้ประดับความรู้เรานะฮะ เผื่อเจอคนที่รู้ แล้วก็ มันก็บอกเขาได้ว่าเนี่ยตัวไหนนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรเงี้ย ก็โอเคกว่านะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ